สวัสดีครับผมทัศน,นะครับวันนี้เนี่ยมีผู้หญิงสาวสวยคนนึงอยากจะรู้จักชื่อพี่ไก่นะครับที่เขาอยู่อยู่คือผลิตภัณฑ์จากบริษัทเจเนตก็คือรีเซิร์ฟนะครับทำไมพี่ถึงกินรีเซิร์ฟตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ช่วยยับยั้งมะเร็งของพี่ค่ะตอนนี้พี่เป็นมะเร็งที่ปีดมดลูกนะคะตอนนี้กินรีเซิร์ฟมาประมาณ4เดือนนะคะไม่ต้องให้คีโมลแล้วคีโมคือการทําเคมีบําบัดเพื่อที่จะรักษามะเร็งนะคะ เหตุผลที่ต้องทำคีโมคือเขาตอนที่เขาฉีดจิตเข้าไปใช่ไหมครับถ้าไม่ทำคีมโมเป็นอะไรไหมตัวเชื้อมะเร็งมันก็จะกระจายไปเหมือนกับเราเป็นไข้หวัดอย่างงี้ค่ะถ้าเป็นมะเร็งที่ปิดมุแล้วมดลูกแล้วบางทีมันจะอาจมาเป็นที่เต้านมหรือตอมน้ําเหลืองคือมันก็จะกระจายไปตามนี้ค่ะคือมันคือเชือ้อแล้วแล้วพอ,พอให้ปุ๊บเนี่ยมีอาการยังไงบ้างรครับตอนที่ทำคีมโมก่อนถ้าเลือกตัวของคีมโมนี้หนักค่ะเวลาให้คีมโมมาแล้วหลังจากกลับ บ้านหรือไปทํางานอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะไปทํางานไม่ได้เลยเนี้คะคือมันจะคือมันจะร้อนทั้งตัวเลยอะไรเงี้ยมันเจ็บแล้วก็ส่วนใหญ่จะเจ็บมากเหมือนแบบ เป็นไข้บางคนนะคะเป็นไข้เลยแล้วก็เวลาทำคีคม,มบางคนที่แพ้เยอะมากๆก็จะเป็นผมร่วงอะไรพวกนี้ค่ะพี่<ๆ>ทานตัวนี้เป็นแล้วเวลาเท่าไหร่ครับผลลัพธ์ที่พี<ๆ>่เห็นเริ่มชัดเจนขึ้นอ่อทานสามตอนแรกอะคะ่ะตอนแรกหนึ่งกล่องสองกล่องยังไม่ยังไม่เห็นผลนะคะ่ะตั้งแต่กล่องที่สามเป็นต้นไปแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ่ะสี่เดือนตอนนี้ไม่ต้องให้ีมโมแล้วมีอะไรฝากถึง สำหรับคนที่เป็นเพิ่งเริ่มเป็นหรือมีมีเชื้อตร,ตรงตรงนี้บอกว่าเป็นเชื้อมะเร็งเลยนะคะจริงๆมะเร็งรักษาไม่หายแต่สามารถที่จะคุมเซลล์ไม่ให้มันให้มันเติบโตได้ลองดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะต้องลองกับคนที่เป็นจริงๆแล้วลองมาถามพี่ได้นะคะพี่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลรามาค่ะตอนนี้ก็ให้คำปรึกษาสำหรับคนที่เป็นแล้วก็ตอนนี้ค่ะ ตัวรีเซิร์ฟนะคะหายดีมากสำหรับคนที่ไปรักษาที่รามาเหมือนกันแล้วคุณหมอบอกว่าไม่ต้องให้คีโมแล้วตอนนี้ลูกค้าที่เป็นลูกค้ารีเซลข,ของพี่ไก่นะคะรามา70%แล้วอะค่ะ